สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 26 มั้ง 26 นะ น่าจะได้ 26 เดือนมีนา 2566 นะคะ ตื่นขึ้นมานะ พี่อ้อยก็ จะเห็นบัตรสนเท่นะคะ บัตรนี้นะคะ ทุกเช้าเลย วันหนึ่ง 2-3 ใบหน้าบ้านทุกวันนะคะ จะมีสีเขียวแล้วก็สีแดงนะ สีเขียวคืออันนี้ค่ะ นี่ค่ะ เขียนว่าอาบังเงินทุน อาบังเงินทุนนะคะ กู้ได้ มีหมายเลขโทรศัพท์ให้เรียบร้อย นะ ฟังนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครขี้เกียจจะเป็นหนี้นะคะ ยิ่งขี้เกียจแล้วยิ่งเป็นหนี้เยอะ เป็นหนี้เยอะแล้วจะอยู่ในบ้านไม่ได้ นะ มีตัวอย่างมาแล้วให้เห็นนะ เพื่อนๆกันนะคะ ที่เขาขายของในตลาด เขาอยู่บ้านไม่ได้เพราะว่าเงินทุนอาบังเนี่ยมันตามล่าพวกหมวกกันน็อก นี่ค่ะ เขาให้กู้ง่ายนะคะ แรกสุดนะ ไม่รู้จักกันหรอกนะ คุยกันไปคุยกันมาขอกู้ ไม่ต้องเอาหลักฐานอะไร เอาไป 3,000 ชื่อนี้ชื่อนี้บัตรประชาชนถ่ายมานะ คนกู้ก็โอ้ยรู้สึกกู้ง่ายจังเลยนะ กู้ง่ายจังเลยเนาะ เงินเนี่ยง่ายดีว่ะนะ ที่ไหนได้นะ เอาตั้งแต่วันนี้กู้พรุ่งนี้มันมาทวงเลยนะ มันมาตามเก็บเลย คุณตกลงกันเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะ ตัวเองก็คิดว่าค้าขายแล้วก็หาเงินง่ายนะ ตัวเองค้าขายเขาให้คนค้าขาย เพราะว่าคนค้าขายมันได้เงินทุกวัน เขาก็ให้ตามล่าไป จนกระทั่งจ่ายหมดเท่าไหร่ไม่รู้ จ่ายไปหมดแล้วเอาใหม่ไหมเจ๊เจ๊ก็บอกเอามา ตอนนี้ให้กู้เยอะนะ 6,000 ก็เอาไปเจ๊ก็กู้ไป กู้ไปกู้มานะ หาเงินไม่ทัน ตัดต้น นะ แล้วก็เอาใหม่ สมมุติว่ากู้อีกสัก 6,000 มันเหลืออยู่ 2,000 เขาก็หักไป 2,000 เหลืออยู่ 4,000 4,000 นี้จะต้องดอกเบี้ยโหดมากนะ โดยที่ส่งวันละเท่านั้น วันละเท่านี้นะ ผลที่สุดปั๊บเนี่ยมันส่งไม่หมดมันไม่หมดสักทีนะ เท่านั้นเท่านี้ เอ๊ะ ตัวเองก็คิดว่ามันหมดแล้วนะ ดอกเบี้ยก็เอาไปแล้วนะ มันไม่ใช่อบัง ตามทวงให้เด็กมาตามทวง ทวง ทวง ทวงจนทวงไม่ได้ จนทวงแบบอยู่ไม่ได้ ตัวเองก็โยกย้ายไปอยู่ที่อื่น ทิ้งบ้านไว้ที่นี่ นี่คือตัวอย่างนะคะ ใครที่ตื่นมามักง่าย มักจะเป็นหนี้เขานะ ให้จำเอาไว้ พี่อ้อยเห็นทุกวันเกลื่อนเลยนะ เกลื่อนหน้าบ้านทุกวันเลยนะ แล้วก็บอกเอ้า คนที่คิดไม่เป็นน่ะ ก็ เซฮัลโหลกู้ได้เลย พี่อ้อยไม่นะคะไม่ค่ะนะไอ้เรื่องเงินแบบนี้ เงินทุนหมวกกันน็อกนี่อย่าไปเสี่ยงกับมันนะคะอย่าเสี่ยงพี่อ้อยเตือนเลยนะอย่ามักง่าย คนมันมักง่ายเนี่ยนะคิดว่าหาเงินได้หรือว่าโอ๊ยตื่นมานะ ไม่ต้องทำงานก็มีเงินใช้ไม่ใช่นะคะ นั่นนะคะคุณกำลังจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในคุกตารางต่างหากนะ นี่ก็เตือนภัยนะคะเตือนภัยในทุกๆวันเพราะพี่อ้อยเนี่ยนั่งอยู่ที่บ้าน ยังถูก call center มาล้วงเอาเงินออกจากธนาคารเลยนี่ค่ะ ฉลาดค่ะแต่ไม่เฉลียวนะเพราะคนที่ว่าเขา เอาไลน์ของเราไปเนี่ยนะเราคิดว่าเขาจะมาดูดวงเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะดูดวงนะ เขาก็ส่งไลน์มาให้นะเขาบอกว่านี่ ID ไลน์ของฉันนะ ID ไลน์ของผมนะกดลงไปใน ID ไลน์เนี่ยนะแล้วเราก็จะได้คุยกันและจะดูดวง ที่ไหนได้ พอกดปุ๊บ เงินเรานี่หายออกจากระบบเลย ตกใจเลยแล้วมันก็จะมีปลิกมาบอกว่าเงินคุณได้ถอนออกมามาเหลือเท่านั้นเท่านี้ โอ้โหแค่นั้นแหละ พี่อ้อยกรี๊ดเลยนะกรี๊ดตกใจอะค่ะนะบังเอิญเงินมันมีไม่มากเงินมันมีน้อยนิดนะมีประมาณสัก ประมาณสักเท่าไหร่เดี๋ยว ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะมันกดไป 2,140 บาท นะมันเหลืออยู่ 3,000 กว่าบาท พี่อ้อยก็ตกใจมากเลยแล้วมันก็ยังพูดอีกนะมันเขียนไปในไลน์ว่าถ้าอยากได้เงินคืนให้กดไปที่ ID ไลน์ที่คืนเงินเขาเขียนว่าคืนเงิน พี่ก็คิดแล้วคิดอีกว่าไอ้คืนเงินเนี่ยนะมันไม่คืนแน่นอนอยู่ๆมันยังคลิกของเราไปได้ แล้วนับภาษาอะไรถ้าเราไปกดปุ๊บเนี่ยนะมันจะหมดเลยเงินในบัญชีนี่เกลี้ยงเลยแหละ ก็เลยตัดสินใจเราตั้งสติ เสร็จแล้วเราก็เอารถเนี่ยออกไปหน้าปากซอยไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นไปกดออกมา กดเงินออกมาจากธนาคารกสิกรไทยหมดเลยนะมันจะเหลือ 3,000 กว่าบาท ไม่เป็นไร พี่ก็รีบไปเลยไปที่กสิกรไทยเลยไปปิดบัญชีก่อนเพราะบัญชีนี้มันอันตรายแน่นอนนะแล้วมันก็รู้ด้วยทุกบัญชีไม่รู้มันไปเจาะข้อมูลมาจากไหน มันพูดในนั้นน่ะมันพูดในไลน์ ได้ยินเสียงแว่วๆว่า ผมรู้หมดแล้วนะว่าไอ้เนี่ย ข้อมูลของคุณพี่เนี่ยผมรู้หมดแล้วคุณพี่จะเปิดบัญชีไหนผมก็รู้หมดเอาละไม่เป็นไร เธอรู้ก็รู้ไปไม่เป็นไรเงินแค่นี้นะให้มันกดไปถือว่าทำบุญไป พี่ก็เลยไป ลบบัญชีหมดเลยหมายความว่าล้างบัญชีทุกบัญชีมันมีกสิกรไทยกรุงเทพแล้วก็ อะไรอะกสิกรไทยมีกรุงเทพและมีกรุงไทย3ธนาคาร พี่ไปกดออกมาหมดเลยนะแล้วก็ล้างบัญชีไป2บัญชีอีกบัญชีหนึ่งยังเก็บเอาไว้อยู่ดูทีท่าสิมันจะทำยังไง นะพอลูกชายโอนเงินเข้ามามันก็ทำอะไรไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้เป็น มันไม่ได้ส่ง ID Line 123 มาให้เราเราไม่ได้กดนะถ้ากดก็เป็นทาสของมันเลย มันมีการซับซ้อน ซ่อนกลเอาไว้มากมายพวก call center เนี่ยนะ ไอ้ที่เรากดไปนั้นเป็นเพราะว่าเขาบอกเขาจะมาดูดวงนะเราก็คิดว่าคงเป็นลูกค้ามาดูดวงเราไม่คิดอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ระวังตัวข้อที่1ข้อที่2เราคิดในแง่ดีนะมันจึงโดนคนที่ไม่ดีมาหลอก แต่ พี่จะไม่ทำอะไรโดยเด็ดขาดถ้าคนมาดูดวงนะคะพี่จะพิมพ์นามบัตรแบบนี้นะคะนามบัตรของการดูดวงนะแล้วพี่ก็จะเอาไปให้พวกลูกค้าเขานะ ก็ได้นะหรือใครที่มาดูดวงพี่ก็จะส่งต่อนะเอานามบัตรเนี่ยบอกต่อบอกต่อ โดยที่ว่าพี่จะไม่กดในไลน์พี่จะไม่เป็นอะไรกับเพื่อนอยู่ในไลน์ใน Facebook พี่จะไม่เอานะคะไม่เอาเพื่อนเก่าแล้วก็ดีแล้วค่ะเพื่อนใหม่มาเนี่ยไม่เคยไว้ใจเลยนะคะพี่กลัวที่สุดคือการไม่ไว้ใจ เรามองโลกในแง่ดีตลอดนะเราคิดถึงแต่เรื่องดีๆนะ โดยที่ว่าเราลืมนึกไปว่า ไอคนที่ไม่ดีมันแอบแฝงมาเราไม่รู้นะ อย่ามักง่ายนะคะบัตรนี้นะคะ มันโปรยอยู่บ้านไหนอ่ะเก็บฉีกทิ้งไปเลยนะคะเก็บฉีกทิ้งไปเลยนะคะโดยที่ว่าเราไม่สนใจ ถ้าเราสนใจเราจะเป็นทาสมันทั้งชีวิตนี่นะคะ มันมีวิธีและเล่ห์เหลี่ยมให้เราเป็นหนี้มันได้ตลอดชีวิตให้ระวังไว้นะคะ อย่ามักง่ายอย่าคิดว่าฉันไม่ทำงานฉันก็มีเงินใช้อย่าทำ เพราะสิ่งนี้มันจะพาเราไปเป็นหนี้ เป็นหนี้เยอะด้วยให้ระวัง คนอยู่ที่นี่นะหนีออกจากหมู่บ้านไปหลายคนแล้วนะคะ โดยที่ว่า อยู่ไม่ได้มันตามล่ามันตามล่าแม้กระทั่งญาติพี่น้อง เอากับมันสิ มันร้ายนะคะ เราไม่รู้ค่ะ ว่าคนคนนี้หรืออาจจะเป็นนามบัตรของคนอื่นสุดแท้แต่นะร้ายมากน่ากลัวนะคะ ก็เลยบอกเตือนภัยมานะคะพี่อ้อยก็เคยสูญเสียกันแบบชนิดที่เรียกว่าไม่นึกเลยว่าเขาจะมากดเงินในธนาคารเราได้ พี่อ้อยโดนมาแล้วค่ะไปแจ้งความไว้แล้วค่ะนะคะแจ้งความไว้เหตุที่แจ้งความก็กลัวมันจะ มามีอะไรหลายๆอย่างนะ เป็นต้นว่าเขาจะมาทำให้เราเป็นหนี้หมายความว่าเงินเข้ามาในแบงก์เราโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะมันรู้แบงก์เราแล้วเนี่ยนะโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วมันก็จะไปแจ้งว่าเราเนี่ยนะเงินเนี่ยมาจากไหนตรวจสอบได้ไหมปปง.ตรวจไหมอะไรประมาณนั้นพี่ก็กลัวไปหมดแหละนะกลัวระแวงทุกอย่าง ระแวงหมดค่ะไม่ไว้ใจใครไม่จะไว้ใจใครเด็ดขาดเลยนะกลัวมาก ใครอย่าเอาเงินมาให้พี่เลยนะเนี่ยค่ะไม่เอากลัวนะมาเข้าไปในแบงก์เกิดเข้าไปในแบงก์แล้วเราเป็นหนี้เนี่ยมาแจ้งให้เราเป็นหนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเงินเนี่ยนะถูกจ้างให้เปิดบัญชีหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นคือกลัวไปหมดแล้วค่ะตอนนี้นะ เตือนเลยนะคะเพื่อนๆนะอย่ามักง่ายค่ะอย่าไปมักง่ายค่ะอย่ากู้เงินพวกหมวกกันน็อกเลยมันน่ากลัวค่ะพวกนี้ มันฟาดมันฟันเราแบบมันไม่คิดชีวิตเลยนะมันไม่ปราณีให้จำไว้อย่ามักง่ายแค่นั้นเองเอาละอารัมภบทมาในเรื่องเตือนภัยนะฮะวันนี้ขอบคุณมากค่ะใครที่ชอบ คลิปของพี่นะคะกดเลยกดรัวๆเลยค่ะกดนะกดติดตามรัวๆเลยนะกดแชร์รัวๆไปเลยนะคะเพราะว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์มากค่ะมันมีประโยชน์ค่ะเตือนเลยค่ะ นั่นแหละค่ะให้ระวังหน่อยนะคะแค่นี้นะคะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ เตือนภัยใกล้ชิดนะเตือนภัยนะคะบอกตรงๆน่ากลัวมาก น่ากลัว